ทะเลกรีซหวานมาก ลิซ่าลลิษาหรือลิซ่า BLACKPINK ทริปสวีทกับเฟรเดอริก อาร์โนลต์ทายาทอาณาจักร LVMH ยังคงเป็นที่จับตาหนักมากระหว่างลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK กับเฟรเดอริก อาร์โนลต์ทายาทแห่งอาณาจักรแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง LVMH ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าตัวว่าจริงหรือไม่แต่ก็มีภาพกลิ่นอายของความรักของลิซ่ากับเฟรเดอริกออกมาให้เห็นเป็นระยะระยะแม้จะไม่ใช่ภาพคู่แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเป็นคู่รัก ล่าสุดในอินสตาแกรมเจเรดิกิโอของภรรยาอเล็กซานเดอร์พี่ชายของเฟรเดอริก อาร์โนลต์ได้ลงภาพน้องเลิฟสุนัขของลิซ่ากำลังว่ายน้ำและในคลิปดังกล่าวมีเสียงเรียกว่าลิซ่าจากนั้นมีเสียงลิซ่ากำลังเรียกน้องหมาให้มานี่และมีเสียงสนทนาการถามไทยว่าน้องหมาของลิซ่าเคยว่ายน้ำหรือไม่ซึ่งเธอได้ตอบกลับว่าเคยว่ายในบาฮามาส เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำกองเชียร์ใจฟูมากๆเดาได้ไม่ยากว่าลิซ่ามีความสนิทกับครอบครัวอาร์โนลต์เป็นอย่างมาก และได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันที่ทะเลกรีซ หลังพิธีเปิดโอลิมปิก และแน่ยิ่งกว่าแน่นั่นคือในบรรยากาศของท้องทะเลนี้เต็มไปด้วยความหวานจริงๆเพราะมีลิซ่าและเฟรเดอริกเช็คอินอยู่ที่เดียวกันรอเพียงภาพคู่เท่านั้น